เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ สล็อตซอย 9นั่นเองนะคุณผู้ชมวันนี้นะเอามา 1,800 bet 20 บาทไปเลยนะคุณผู้ชม มานะ พี่น้องร่วมสาบานแม่สามพี่น้องนะคุณผู้ชม แตกช่องแตกเยอะๆบ้างก็ได้นะ เผื่อมันจะมีโผล่มา2ตัวหรือเปล่า <laughs> มันจะโผล่มาไหมเนี่ย2ตัวนะฮะคุณผู้ชมว่าไง เฮ้ยแม่ ขาด scatter ไปอันหนึ่งนะคุณผู้ชม มา สวยนะครบทุกช่องนะเต็มอนูนะคุณผู้ชม ตัวอะไรก็ได้แต่ขอครบทุกช่องนะ มาคุณผู้ชม โอ้โห อะไรวะเนี่ยพลังเกลือเกลืออะไรขนาดนี้นะ ให้ตายเถอะนะ โอ้โห แป๊บนะ เรียกติแป๊บหนึ่งนะ ขอสูตรแป๊บหนึ่ง ดูโต๊ะจ่ายปะนะดูโต๊ะจ่ายผ่อนคลายอารมณ์นะคุณผู้ชม โอ้นี่แพงสุดเลยนี่ นี่ลงมานะนึกว่าจะเท่ากันแต่ไม่เท่า แสดงว่าไอ้แดงนี่ถูกสุดนะไอ้แดงเป็นนักสู้ มันเลยมาบ่อยนะ <laughs> เข้าไป Y แล้วยังไงตัวอะไรอะตัว Q นั่นเองนะคุณผู้ชม แม่เสียดายนะขาดไปช่องหนึ่งนะไม่งั้นก็ได้100แล้วนะ โอ้โห น้ำร่วมสาบานว่ะนะ4ช่องติดต่อกันนะถ้า5ช่องจะเป็นยังไงวะได้เท่าไหร่อยากจะรู้จริงเฮ้ย big win นะ big win เฉยคุณผู้ชม โอ้โห มาเท่าไหร่ โอ้ขาดไปตัวหนึ่งนะคุณผู้ชม เนี่ยข้างล่างนี่เองนะ โอ้เนี่ยขาดเนี่ยตัวเดียวเองนะ โอ้ยโอ้โหถ้าตัวนี้ขึ้นสูงอีกหน่อยนะคุณผู้ชม น่าจะ500น่ะนะ โอ้โหเป็นไปได้นะ แม่เสียดาย ไป ต่อนะคุณผู้ชม scatter ไม่ค่อยลุ้นเลยว่ะนะ มาแบบจืดชืดมากเลย สวยนะ50 บาทเข้าไป เข้าไปนะน้ำร่วมสาบานอีกแล้วนะได้ A ด้วยนะ ในจังหวะนี้ครับปึ้งเข้ามาไม่มี scatter สักตัวนะ มา โอ้โห เสียดายน่าจะเป็นแม่ทัพนะตรงนี้ ไม่อะเอาไม่ได้อะไม่ถึงเหรอแตกไม่ถึงเหรอเนี่ย โอ้เชิด มาคุณผู้ชม โอ้ทำไมครบทุกช่องอะเนี่ย แม่ มันน่าจะแบบ อยู่ช่องไหนก็ได้อย่างเงี้ยเนาะ นะถ้าเป็นงั้นนะคุณผู้ชม เกมมันจะแตกง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ไป เฮ้ยได้อะไรอ่ะได้เออ่ะโอ้ได้คิวด้วยนะคุณผู้ชมเอาวะ น้ำร่วมสาบานนะเข้ามา3อันโอ้โหได้เคด้วยวะมา เขาไม่ปล่อยเราไหลก็โอเคแล้วนะเฮ้ย scatter ร่วงมาอีกดิสักอันหนึ่งเพื่อนเข้ามาโหไม่มี <laughs> เสียดายวะนะคุณผู้ชม อุตส่าห์ร่วงมา2อันนะร่วงมาสักอันหนึ่งจะเป็นไรไปนะแหม แล้วมา3อันพร้อมกันมันจะเป็นไรไปนะแหม ไม่มีเลยนะ โอ้โหทำไมมันจืดจางขนาดนี้วะ scatter แม่งจืดกัดจืดเกินนะคุณผู้ชม ต้องหมุนก่อนนะ10ทีเฮ้ยโอ้โหวาย จังหวะนี้ โอ้ยเสียดายนะเสียดายสองอันนี้มาก โอ้ถ้ามี big win ไปเลยนะเนี่ยนะคุณผู้ชมอุ้ย มาคุณผู้ชมนะพลัง auto นะคุณผู้ชม เฮ้ยอ้าวได้สักทีนะมาได้ตัวใหญ่เลยนะคุณผู้ชม สวย ได้อีกนะ A เข้าไปนะแล้วเนี่ยตรงนี้ตัวนี้โอ้โหคุณผู้ชมเป่าประโยชน์อีกแล้วนะ โอเค หมดนะคุณผู้ชมหมดประสิทธิภาพนะคุณผู้ชม โอ้โหตายแล้วนะ เปิดเทอร์โบเลยดีไหมคุณผู้ชมนะ ได้น้ำร่วมสาบานว่ะนะคุณผู้ชมได้ตัวเคด้วยนะถือว่าแจ่มอยู่นะ พลังเทอร์โบว่ะคุณผู้ชมไปนะ วัดกันสักตั้งนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหได้ตัว A มา4ช่องเลยว่ะขาดไปช่องหนึ่งเท่านั้นเองนะ มาอีกแล้วตัว A ครบเลยวะเนี่ยไม่ครบอ่ะขาดอันเดียว โอ้ชิต โอ้น้ำร่วมสาบานนะ scatter ร่วงลงมาเกมนี้มีข้อดีเพราะว่ามันแตกแล้วมันไม่อยู่กับที่มันแตกแล้วมันหายไปมันทำให้เกิด combo ขึ้นได้นะคุณผู้ชมโอเค ไป มา มันทำให้มีโอกาสเกิด combo ไง แต่มันแตกเฉยๆเนี่ยไม่หายไปเนี่ยก็จะ เศร้าๆหน่อยนะมันก็จะจืดจางลงไปอีกระดับหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ scatter จืดมาก ไป นะ สวยมาไปต่อนะคุณผู้ชม มาเถอะนะมาเถอะมาเถอะ โอ้คุณผู้ชมนะ auto พลัง auto แล้วกัน auto บวกเทอร์โบว่ะนะคุณผู้ชม มาตอนนี้ก็ผ่านไป6 นาทีกว่าแล้วนะคุณผู้ชมมา อีกนิดเดียวนะก็จะหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลยนะดอกสไลด์ไม่ใช่ มาเป็นโฆษณาเลยนะคุณผู้ชม มา เพียงเขาให้นะคุณผู้ชม scatter มาและจังหวะนี้ครับ A ครับผมโอ้โหตัวอักษรเต็มจอนะคุณผู้ชม โอ้จังหวะนี้นะแล้วก็ได้ตัวอักษรเข้าไปอีกนะคุณผู้ชม แม่ แล้วก็วายไปดีนะแตกขนาดนี้นะ โอ้โหนะได้ทั้งแม่ทัพได้ทั้ง นะพี่น้องนะร่วมสาบานนะโอ้โหได้อีกนะคุณผู้ชม แม่3 ตัวเลยนะคุณผู้ชม แตกเข้าไปนะยัดเยียดเข้าไปนะ ยัดเยียดความรวยให้ผมหน่อยนะใครก็ได้มายัดเยียดความรวยให้ผมหน่อย <laughs> นะอยากรวยเหลือเกินนะคุณผู้ชม <laughs> ไปนะแตกน้ำร่วมสาบานไปนะ อุ้ย เอาเหอะนะช่างมันไปต่อแล้วกันนะ เฮ้ย ไม่แตก โหล มาคุณผู้ชมนะได้ตัว A เข้าไปนะแล้วตัว K จะว่าไง ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น scatter นี่ มันจืดจางเกินไปอะนะ scatter เข้าบ้างก็ได้นะถามจริงนะเอ้ยบ่นปุ๊บเข้าปั๊บว่ะคุณผู้ชมนะปิดเทอร์โบก่อนนิดนึง โอ้โหมัน6เองเหรอ ทำไมมันน้อยจังอ่ะ โอ้โหน้อยมากเลยนะคุณผู้ชมฮะ โอ้โห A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  สวยนะแทบไม่มีอะไรแตกต่างจากปกติเลยนะแต่ว่า6นี่มันน้อยมากๆเลยนะ ได้ตัว Q อีกว่ะนะคุณผู้ชมสวย ไปนะโอ้โห combo โอ้สุดจัดนะ combo มาว่ะโคตรเอานะคุณผู้ชม และจังหวะนี้ครับแตกในไม่แตกนะคุณผู้ชม เสียดายนะ แม่แตกในมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยอยากรู้ว่ะนะเอ้ยเข้าว่ะเอาว่ะได้ว่ะอีกสักอันนึงโอ้โหห่านไปเลยห่านไป <laughs> ห้าอัน <laughs> ห้าอันของจริงคุณผู้ชมอุ้ยเอาแล้วฟันทิ้งทำไมอ่ะ วัด6เองเหรอ5 อันได้6เนี่ยนะ 5อันได้6เนี่ยนะว้าว ว้าว อีกอันนึงมาอีกอันนึง <laughs> โอ้โหมาของจริงนะเอาไปอีกนะชมแตกเข้าไปนะแล้วก็6หมุนเข้าไปอีกนะ5อันได้6นี่ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่วะคุณผู้ชมนะแต่ไม่เป็นไรนะไปต่อนะคุณผู้ชมโอ้โห ไปนะเขาเรียกว่า snowball ครับจังหวะนี้นะคุณผู้ชมเปลี่ยนเข้าไปนะ และโอ้ยเข้ามานะเกือบ big win ไปแล้วสินะคุณผู้ชมเปลี่ยนเข้าไปนะและ scatter ลงมาอีกสักอันหนึ่งนะ ลงมาอีกไม่มีนะแหมจะได้มาไม่เป็นไร ไปนะคุณผู้ชม เข้ามานะโอ้ยมันอยู่ตรงไหนมันก็แตกว่ะโอ้เข้ามาคือมันขอแค่ครบ3อันไม่สนว่าอยู่ตรงไหนนะใน free game นะคุณผู้ชมนะ มันได้หมดเลยนะขอแค่3อันเท่านั้นนะ เปลี่ยนเข้าไปนะ เข้ามา เข้ามาแล้วแม่ทัพขาดอันหนึ่งว่ะนะไอแดงก็ขาดอันหนึ่งโอ้เสียดายไม่มานะเข้ามาไอแดงมานะคุณผู้ชม สวยนะ และจังหวะนี้ครับ เข้ามาตัวเคและแม่ทัพเขียวลงมาไม่มาแต่คิวมาแล้วก็ตามด้วยแม่ทัพใช่ไหมใช่หรือเปล่านั่นแหละสวยงามเป็นไงล่ะเฮ้อของจริงเขาบอกแล้วอ่ะ อะไรวะโอ้โหได้ตัวเคแล้วได้ตัว Q เข้าไปนะแล้ว scatter ลงมา2อันอ๋อไม่ใช่มาอันเดียวนะไม่เป็นไรมาอีกอันนึงตอนนี้ก็ยังทันอ๋อไม่ทัน โอเค ไปนะไม่แตกต่อแล้วเหรอ scatter อ่ะฮะ scatter อ่ะโอ้โหเสียดายวะนะน่าจะมาแตกต่ออีกสักอันนะคุณผู้ชม มา เข้าไปนะ scatter โอ้โหขาดอันนึงนะไม่เป็นไรตอนนี้แหละล่วงลงมาเลยนะคุณผู้ชมล่วงมาปุ๊บเข้าไปโอ้โหไม่มา แม่ มาอีกอันนึงสวย <laughs> ไปต่อยาวๆนะโอ้ยจังหวะนี้คุณผู้ชมนะรอ combo หมดนะไปแถม combo ด้วยนะคุณผู้ชมนะ สวยจัดนะแล้วก็ต่อไปอีก6ทีโอ้โหโคตรเอาคุณผู้ชมเอ้ย ให้ตายเถอะนะ โอ้โหเนี่ยมายัดเยียดความรวยให้ผมและจังหวะนี้ครับโอ้โหนึกว่าจะเข้าอีกไม่จะได้นะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะเท่านี้ก็คุ้มแล้วนะโอ้ยคุณผู้ชมนะสุดจัดประหลัดบอกนะขนาดประหลัดลาออกยังบอกสุดจัดอะไรครับเนี่ยนะไปเข้าไปนะ เรียกว่าทบต้นทบดอกคืนทุกสิ่งคืนทุกอย่างนะคุณผู้ชมนะแล้วจังหวะนี้ KQ ครบ ช่องเข้าไปนะ มาอีกสักทีปะล่ะนะ ฮะต่อไหมต่อไหม ไม่ต่อแล้วนะหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะชนะทั้งหมด เท่าไหร่900 บาทคุณผู้ชมนะโอ้เรียกว่าหมุนฟรีไป20ทีนะได้มา900แต่เรามา 1,800ดีกว่า คุณผู้ชม มันจ่ายน้อยจังอะ จ่ายน้อยเกินนะคุณผู้ชมนะไม่เป็นไรนะแต่ว่ามันเอาเรื่องนะคุณผู้ชมนะ ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะเจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันคุณผู้ชมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะแม่แตกดีเหลือเกินนะคุณผู้ชมแตกในแบบ เท่าไหร่วะ3รอบเลยมั้งโอ้โห1 2 3นะ3สุดจัดนะ3 4หรือ4วะคุณผู้ชมได้นับไหมน่าจะ3นะคุณผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบาย